สวัสดีครับ ผมอาจารย์นายแพทย์ศุภโชค เกิดลาภครับ เป็นอายุรแพทย์โรคติดเชื้อ ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ สำหรับข้อสังเกตนะครับว่าพฤติกรรมแบบไหนบ้างที่ทำให้เราสุ่มเสี่ยงกับการเป็น COVID-19 ได้แก่ 1. การใส่แมสที่ไม่ถูกวิธี เช่นหลายคนใส่แมสไว้แต่ว่าไม่ได้ปิดจมูกปิดปากแต่เอาใส่ไว้ใต้คางหรือบางทีเอามาแขวนไว้ที่หูเป็นต้น อันนี้ก็จะทำให้เราสามารถรับเชื้อเข้ามาได้ง่ายนะครับ นอกจากนั้นเองยังมีพฤติกรรมบางอย่างที่ทำให้เราพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันรับเชื้อมาได้เลยนะ โดยที่เราไม่ตั้งใจก็คือตอนกินข้าว เวลาเรากินข้าวด้วยกันเนี่ยกดว่าเรานั่งด้วยกันตั้งวงด้วยกันคุยกัน ซึ่งเป็นเวลาที่เราจะไม่ได้ใส่แมสเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราพบว่าผู้ติดเชื้อสามารถรับเชื้อมาได้จากการกินข้าวนอกจากนี้ยังมีการใช้รถโดยสารสาธารณะนะครับ ซึ่งตอนที่เรานั่งหรือว่าโดยสารทางสาธารณะไม่ได้ใส่แมสไม่ได้ป้องกัน และอันที่ 4 หลายครั้งเราอาจจะไม่ได้ทำความสะอาดเรื่องการล้างมือเวลาไปสัมผัสสิ่งต่างๆ ได้มากพอเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นจุดที่เป็นข้อสังเกตว่าส่วนหนึ่งอาจจะทำให้รับการติดเชื้อมาได้นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยอยากเน้นย้ำเรื่องของการใส่แมสให้ถูกวิธี แล้วก็ใส่เสมอโดยเฉพาะเวลาที่เข้าในที่ชุมชนนี้สำคัญที่สุดเนี่ยในเรื่องของการกินข้าวด้วยกันเนี่ยตอนนี้ต่อให้เป็นคนใกล้ชิดที่เราคิดว่าไม่น่าจะติดต้องคิดไว้ก่อนว่าจริงๆคนนั้นเขาอาจจะมีเชื้ออยู่ในตัวเพราะฉะนั้นพยายามถ้าเลี่ยงได้เนี่ยอาจจะพยายามนั่งกินห่างๆหรือว่าอาจจะแยกกินใครแยกกินมันตรงนี้อาจจะต้องงดการรวมตัวกันกินข้าวด้วยกันไปก่อนนะครับ